มะลิเจ้าเอ๋ย
มะลิเจ้าเอ๋ย
เก็บมาไว้แต่ตอนเช้า เย็นเข้ากลิ่นเจ้าหอมจริงเอ๋ย
มะลิเจ้าเอ๋ย
มะลิเจ้าเอ๋ย
พี่ขอรักใคร่ชมเชยอย่าหอมนักเลยถ้าไม่มีคนดม
มะลิดอกขาว
มะลิดอกขา
งามพราวเสียนี่กระไร
ว
จะร้อยพวงมาลัยไว้ให้คนชม
มะลิน่ารัก หอมนักกลิ่นชื่นอารมณ์เจ้าดอกฟ้าช่างน่าดม อยากแอบภิรมย์ชื่นใจ
มะลิน้อย จะร้อยมาลัย รัก งามหนักหนา มิใช่ว่าแกล้งอวดใคร
มะลิ น้อยที่น้องร้อยเอาไว้ ไม่ให้พี่ แล้วเจ้า จะเก็บไว้ทำอะไร เอ่ย
มะลิ น้อย จะร้อยมาลัย รัก งามหนักหนา มิใช่ว่าแกล้งอวดใคร
มะลิ น้อยที่น้องร้อยเอาไว้ ไม่ให้พี่ แล้วเจ้า จะเก็บไว้ ทำอะไร เอ่ย